สวัสดีผู้ฟังผู้รักการสร้าง wealth ทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Wealth Talk five minutes a day to beat yesterday รายการที่จะทำให้ทุกคนได้เริ่มต้นการสร้าง wealth ทั้งห้าด้วยเวลาเพียงห้านาทีต่อวันด้วยกันนะครับ วันนี้ อี พี ที่ แปดสิบห้า ของฟรีที่ดีที่สุดในโลก ซึ่งทุกคนมีได้ คืออะไรครับ หลายๆคนก็คงจะรู้อยู่แล้วนะครับว่า เอ๊ะ ไอ้ของฟรีที่ดีที่สุดในโลกเนี่ย ที่ทุกเราทุกคนนะครับมีติดตัวกันตั้งแต่เด็กเลยนะครับ สิ่งนั้นก็คือความฝันนั่นเองครับ ทุกคนก็เคยมีความฝันตั้งแต่สมัยเด็กๆใช่ไหมครับ ว่าอยากจะตัวใหญ่ขึ้น อยากจะแข็งแรง อยากจะบินได้ อยากจะเหาะได้ นั้นหนังแฟนตาซีทั้งหลายในวัยเด็กก็มักจะมีภาพวาดเหล่านี้นะครับ เป็นการ์ตูนให้เราได้เห็น เราโตขึ้นมาเราก็เริ่มรู้สึกว่าโอเคแล้ว เราก็เริ่มรู้สึกอยากมีความฝัน มันคล้ายๆกับ อี พี ที่แล้วที่เราเองเมื่อมีความฝันมันก็ทำให้เราอยากจะตั้งเป้าหมายในชีวิตใช่ไหมครับ แต่เป็นเรื่องน่าเสียดายครับว่าผมเองก็ได้ค้นพบความจริงจากผู้คนที่ผมเองได้พบเจออยู่มากมายนะครับ ว่าพวกเขานะครับได้ใช้เวลาส่วนใหญ่ นะครับกับความฝันในแต่ละวันเนี่ยน้อยมากเลยครับ มันแทบทุกที่ที่ผมได้เดินทางไปไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดหรือในเมืองนะครับ คนส่วนใหญ่หมดเวลาไปกับการหาเลี้ยงชีพเพื่อเอาตัวรอดครับ มากกว่าที่จะวิ่งตามหาความฝันของตัวเอง ราวกับว่าเขาจะมีชีวิตอยู่สัก สองร้อย ปี สามร้อย ปีอะครับ พวกเขาก็จะต้องเป็นห่วงเรื่องปากท้องของตัวเอง จนไม่มีเวลาคิดถึงวันข้างหน้าครับ ถามว่าผมเข้าใจเขาไหมครับ ก็ยิ่งกว่าเข้าใจอีกใช่ไหมครับ เพราะผมเองก็เคยเป็นหนึ่งในคนเหล่านั้นมาก่อน คำถามก็เกิดขึ้นว่าสิ่งที่เขาทำนะครับ ก็คือใช้ศักยภาพที่มีนะครับ เพียงเพื่อหาเงินเพื่อที่จะเอามาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันไปเรื่อยๆครับ แทนที่จะใช้ศักยภาพสูงสุดของตัวเอง ไขว่คว้าในสิ่งที่พวกเขาทุกคนล้วนปรารถนาครับ นั้นหลายๆคนก็มักจะทำงานนะครับ ได้เงินเดือนมาก็อยากจะมีเงินเดือนเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ แล้วก็เอาเงินไปเที่ยว พอเงินไปเที่ยวเงินหมด ก็ต้องหาเงินใหม่เพิ่มมากขึ้น ก็รอวันสิ้นเดือนใช่ไหมครับ ว่าเมื่อไหร่เงินเดือนจะออก นั้นส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นเช่นนี้ นั้นผมเองก็มักจะ กล่าวเตือนคนที่ผมรู้จักอยู่เสมอนะครับ ว่าความฝันเนี้ยเป็นของฟรีนะ คนเราเนี่ยไม่ควรที่จะต้องมีความรู้สึกผิดเขินอายแต่อย่างใดครับ ที่จะมีความอยากทะเยอทะยาน อยากจะมีความโลภใช่ไหมฮะ บางคนก็แยกความโลภกับความทะเยอทะยานออกจากกันยากใช่ไหมฮะ จริงๆก็ไม่ต่างกันหรอกครับ งั้นโลภอยากรวยกับทะเยอทะยานอยากรวยมันก็เป็นคำเหมือนๆกันนะฮะ งั้นแล้วแต่ว่าเราจะใช้คำไหนเท่านั้นเอง แต่เมื่อมีความฝันแล้ว ก็จะต้องมุ่งมั่นครับ ที่จะลงมือทำให้มันสำเร็จครับ งั้นจงปล่อยนะครับ ให้ความฝันเนี่ยนะฮะ เป็นพลังขับเคลื่อนให้คุณก้าวไปข้างหน้า ปลดปล่อยพลังทั้งจากจิตใต้สำนึกและจิตสำนึกของเราเอง ออกมาครับ งั้นการมีความฝันเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกดีครับ เพราะความฝันนั้นมันเป็นเรื่องที่ดีครับ แถมยังฟรีอีกด้วย มีที่ไหนครับ ของฟรีที่ดีระดับโลกขนาดนี้ นั้นจงใช้ให้เป็นประโยชน์ครับ ของฟรีที่ทุกคนนั้นมีครับ นั้นจงมุ่งมั่นครับ สร้างความฝันให้กลายเป็นความจริงให้ได้ครับ กำหนดมันเป็นเป้าหมายในชีวิตครับ แล้วก็พยายามเขียนมันออกมาครับ เหมือนกับใน อี พี ที่แล้วที่ผมอยากให้ทุกคนนั้นเขียนความฝัน เขียนเป้าหมายของชีวิตออกมาใช่ไหมครับ ว่าอยากจะไปเที่ยว อยากมีอิสรภาพทางการเงิน อยากจะมีรายได้นะที่มาจาก passive income เดือนละเท่าไหร่ ที่มันมีมากกว่ารายจ่ายของเรา หรือมากกว่าไลฟ์สไตล์ของเรา เราก็จะใช้ชีวิตแบบสบายๆนะครับ แล้วเราก็ได้ไปทำในสิ่งที่เราอยากจะทำนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่ผมเองอยากจะสื่อให้ทุกคนนั้นนะครับ จงนะครับตามความฝันของตัวเองครับ โอเคครับ งานเราก็ต้องทำครับ มันจำเป็นต้องทำครับ ในระหว่างที่เราทำงาน แต่นอกเหนือจากเวลาที่เราทำงานแล้ว เราจำเป็นที่จะต้องมาเติมความรู้ อย่างการมาฟัง Wealth by Golf ทุกๆ ห้า นาที แบบนี้ทุกๆวัน เพื่อจะทำให้เรานั้นไม่ลืมความฝันของตัวเราเองไป จนวันหนึ่งที่เราแก่ตัวไป เราอาจจะมานึกขึ้นมาได้ว่า หืม รู้อย่างนี้ เราน่าจะทำตามความฝันตั้งแต่ตอนวัยรุ่นซะแล้วใช่ไหมครับ หลายๆคนก็เคยเคยได้ยินใช่ไหมครับ คนเรานั้นเสียใจกับสิ่งที่เราไม่ได้ทำเนี่ยมากกว่าเสียใจในสิ่งที่เราไม่ได้มากกว่าอีกครับ วันนี้ขอจบไปด้วย if a business does well the stock eventually follows ก็คือเวลาเราซื้อหุ้นเนี่ยนะครับ เราดูจากกิจการครับ ไม่ต้องห่วง ถ้าเกิดว่ากิจการที่เราซื้อเนี่ย มันประกอบกิจการแล้วดีนะครับ ทำกิจการแล้วได้กำไรไม่ต้องห่วงครับ สุดท้ายแล้ว เดี๋ยวหุ้นที่เราซื้อเนี่ย เดี๋ยวมันก็ขึ้นเองครับ ในระยะยาว เหมือนกับการที่ผมเองแนะนำให้ซื้อ ที เด็กซ์ หรือ set ห้าสิบ นะครับ ถ้าธุรกิจมันยังเดินต่อไปได้ ถ้าคนยังใช้มือถือ คนยังเข้าโรงพยาบาล คนเราจะต้องกินยังต้องใช้อยู่ใช่ไหมครับ งั้น เซ็ตห้าสิบ โอกาสที่จะเป็นศูนย์มันก็ค่อนข้างยาก โอเคครับ ถึงแม้ว่าจะมีทุกๆอย่างไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราก็ต้องเลือกในสิ่งที่ทำให้เรามีโอกาสในการได้รับผลตอบแทนนะครับ ในเปอร์เซ็นต์ที่สูงใช่ไหมฮะ และนั่นก็คือการแบ่งเวลานะครับ วันละ ห้า นาทีนะครับ มาสร้างโอกาสในการสร้าง wealth กับ Wealth by Golf กันทุกวันครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ รบกวนทุกท่านนะฮะ ให้ไป add เพื่อนใน Better Wealth X นะฮะ ซะหน่อยนะฮะ เพื่อว่าเราจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ สาระดีๆนะครับ จากทาง เอ่อ Facebook ด้วยนะครับ ขอขอบคุณนะครับ สำหรับทุกๆคอมเมนต์ติชมเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการสร้างเวลครับ สวัสดีครับ